น็อตไม่เคยขยับครับลูกค้านะเห็นไหมสงสารเขาด้วยเขาคิดว่าเราเร่งเขานั่นนะเขาก็คิด มาโอ้ย มีมาให้เลือกกันถึง2ลำครับผมนะสำหรับวันนี้ SUV ไซส์ 5 ที่นั่งครับผมกับเจ้า Toyota C-HR ลูกค้านะมาสีเขียวพิเศษเลยนะหรือว่าจะเป็นตัวสีขาว standard ก็ได้นะมีแค่เลือก2คันคันนี้ไปคันไหนก่อนดีไอ้คันนี้ก่อนแล้วกันนะอยู่ริมนอกเนาะอันนี้ก็เป็นToyota C-HR ลูกค้านะตัวไฮบริดครับลูกค้าอันนี้เป็นตัว High เลยนะปกติตัวไฮบริดเนี่ยมันจะมีทั้งหมด2รุ่นคือตัว Mid กับตัว High อันนี้บอกเลยว่าท็อปสุดตารางเลยครับลูกค้าได้เป็นปี 2019 ไมล์ 90,000 โลเท่านั้นเองและ warranty แบตยังเหลือครับผมนะตอนออกป้ายแดงอยู่ล้านหนึ่งโดยประมาณนะล้านหนึ่งกว่าๆกับล้านสองแต่วันนี้กับผมที่ดรีมคาร์เพียงแค่ 579,000 บาทผ่อนเดือนละ 9,000 ตลอดสัญญาแต่ถ้าคุณไม่ออกป้ายแดงคุณโดนเดือนละ 20,000 เรียกว่าหายเป็นครึ่งนะครับลูกค้านะกระจังหน้าก็จะเป็นออก black gloss ตัดด้วยโลโก้สีฟ้าก็คือตัวสัญลักษณ์ของไฮบริดนั่นเองไฟเป็น LED เรียบร้อยหลอดโปรเจคเตอร์เซ็นเซอร์หน้า 4 จุดครับลูกค้านะและคันนี้ได้เป็นเขียวมิ้นท์หรือว่าที่เขาเรียกกันว่าเขียวพาสเทลนะครับผมนั้นเป็นตัวหลังคาดำจดลงเล่มถูกต้องตามกฎหมายเลยและสีเดิมด้วยนะครับผมไม่ใช่เป็นการกลับสีเนาะแม็กเดิมๆส่วนยางเนี่ยผมเบิกให้ใหม่4เส้นเป็นของมิชลินนะครับผมนะใช้ต่อได้ยาวๆโลโก้คาดข้างไฮบริดอยู่ครบไฟเลี้ยวที่มุมหูกระจกประตูคู่หน้า keyless กันศาสตร์มาพร้อมครับลูกค้าส่วนด้านหลังคันนี้นะไฟเบรกรุ่นที่ 3 จะอยู่ตรงนี้จะอยู่บนสปอยเลอร์นะเห็นไหมดีไซน์ดูลายเขาอะจะดูสวยดูสปอร์ตนะครับลูกค้าใครที่เป็นวัยรุ่นใครที่อยากได้ไซส์ SUV ที่แบบไม่แก่ไม่เทอะทะตอบโจทย์เลยคันนี้นะครับผมเพจลงเพจเดิมอยู่ครบนะเซ็นเซอร์หลังมาครบ 4 จุดนะแล้วก็เป็นกล้องหลังแบบ built-in นะครับผมนะเปิดขึ้นมาปุ๊บSUV มันจุของได้เยอะอยู่แล้วนะถาดรองตรงรุ่นนะครับลูกค้าสำคัญนี้เนาะเราดูสิอะไรติดรถอยู่ครบไหมเอ่ยชุดปลายยางฉุกเฉินอยู่ครบเลยเห็นไหมคันนี้เจ้าของเก่าดูแลดีมากที่สำคัญกลิ่นโคตรหอมนะใครที่จะขนของเอาไปเปิดท้ายแบกกันดินบอกก็สามารถพาเพิ่มลงไปได้นะ 60-40 ครับลูกค้านะอีกอย่างที่ผมอยากโชว์มากเลยนะครับผมนะขอแกะแป๊บหนึ่งนี่เห็นไหมน็อตไม่เคยขยับครับลูกค้านะเห็นไหมใหม่ๆเลยนะครับแม่งเลยน้องป้ายแดงชัดๆนะแต่แค่ทดลองขับ 90,000 โลเท่านั้นเองนะออกป้ายแดงล้านหนึ่งอ่ะแต่ซื้อว่าผมแค่579ราคาหายไปครึ่งนะครับเราขอลอง test หน่อยละกันเนาะอยากลองขับดูโอ้โหขึ้นมาสัมผัสได้ถึงความสปอร์ตเลยครับลูกค้านะไม่ว่าจะเป็น interior ภายในสังเกตไหมมันจะเป็น feel คล้ายๆแม่งนึกว่ายานอ่ะใช่ไหมมาแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเบาเสียงเพลงก่อนเดี๋ยวโดนพี่ลิขสิทธิ์แล้วลำโพงเขาดีนะมันดูแบบ surround ดีรอบทิศทางเลยนะครับผมมาขอลอง test หน่อยสิว่าตัวรถเครื่องไฮบริดอ่ะกำลังเครื่องมันดีหรือเปล่าแต่มันดีอยู่แล้วแหละแล้วนี่ได้เป็นเครื่องเดิมๆ 1,800 ด้วยนะครับผมเรียกว่าแตะปุ๊บมาคอยดูนะ1 2 3วืดเห็นนะ รอบมาไวมากครับลูกค้านะอันนี้เป็นตัว 2 ระบบเบนซินไฮบริดนั่นเองและย้ำอีกทีหนึ่งว่า warranty แบตยังเหลือครับผมนะแล้ววันหนึ่งบอกว่าเฮ้ยแม่งฉันรถไฮบริดแบตเตอรี่มันจะแพงหรือเปล่าแต่แป๊บหนึ่งครับลูกค้าควันโฆษณาแป๊บหนึ่ง
A few moments later.
เราก็ร้องไม่พักเลยโอเคมาเดี๋ยวฉันถือให้เธอเธอคาดก่อนเห็นไหมมันหยุดร้องแล้วโอเคต่อนะครับลูกค้า หลายคนอาจจะกลัวนะว่าเฮ้ยแม่งพอถึงเวลาต้องเปลี่ยนแบตแบตมันแพงหรือเปล่าลูกนึงเป็นแสนสมัยนี้ไม่ถึงลูกค้า 60,000 ก็มี 80,000 ก็มีที่สำคัญสมัยนี้มันผ่อนได้ด้วยโอ้โหสบายเอาจริงอ่ะเป็นแบตลูกนึงอ่ะคุณสามารถใช้ไปได้อีกเป็น10 ปีถูกไหมแต่แลกกับผ่อนเท่าไหร่นะสมมติ 6,000 60,000 ถูกไหม 0% 10 เดือนเท่าไหร่ 6,000 คุณไม่ผ่อนมอไซค์ตากแดดตากฝนตากลมนะผ่อนนึงก็ 4-5,000 อยู่แล้วนะต่างกันนิดหน่อยเองพูดถึงความคุ้มค่าพูดถึงการใช้งานจริงอันนี้มันตอบโจทย์กว่านะแต่ใช้ในเมืองก็ได้นะครับลูกค้ารถมันไม่ได้ใหญ่เทอะทะหาที่จอดก็ง่ายที่สำคัญประหยัดน้ำมันนะเนื่องจากมันเป็นตัวไฮบริดหรือเดินทางออกจากต่างจังหวัดไม่เหนื่อยเพราะว่าอะไรได้เครื่อง 1,800 นะครับผมและคันนี้มันเป็น SUV ไซส์5ที่นั่งนะครับเรียกว่านั่งสบายเดินทางไกลก็สะดวกนะจะขนคนขนของไปได้หมดเลยนะครับนะสงสารเขาด้วยเขาคิดว่าเราเร่งเขานั่นนะเขาก็คิด เราก็ไม่กล้านะเอาขึ้นไป เห็นมันกิ้งแล้วเราสงสารนะเราไม่ได้ไล่อยู่นะวันนี้เห็นเรามาเพิ่ก็ยิ่งถูกขอโทษเหนื่อยเลยนะมาต่อแต่คนนี้มันขับนิ่มมากเห็นไหมมัน feel แบบเรียกว่าเหยียบใส่นี่ได้เหยียบใส่ลูกระนาดได้อะโอเคประมาณนี้แล้วกันมาดูตัวรถกันต่อครับว่าคันนี้ได้อะไรบ้างนะกับ Toyota C-HR ตัวไฮบริดนะตัว High ด้วยนะย้ำว่าตัว High จริงๆเพราะว่าเป็นตัวท็อปสุดในตลาดมันจะมีไฮบริดอีกตัวนึงแต่เป็นตัว mid นะครับผมนะฟังก์ชัน option มันก็จะน้อยกว่านี้หน่อยโอเคมาต่อลูกค้านะในส่วนของพวงมาลัยคันนี้เนี่ยก็จะได้เป็น multifunction นะครับลูกค้าเนาะก็จะเป็นพวงมาลัยหนังเนาะแล้วก็ตัดด้วยกับ black gloss นะครับผมนะตรงกลางก็คาดด้วยโลโก้สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงปรับโหมดแล้วก็รวมไปถึงรับสายวางสายได้จากพวงมาลัยได้เลยนะจะอยู่ control จากฝั่งซ้ายเนาะฝั่งขวามือจะเป็นปรับ trip A trip B รวมไปถึงโหมดที่อำนวยความสะดวกของเราก็คือกะระยะกันชนด้านหน้านะไอตัวเซนเซอร์นะครับลูกค้ารวมไปถึงเตือนออกนอกเลนเตือนออกนอกเลนคืออะไรในกรณีที่ขับออกต่างจังหวัดไกลๆเวลาเราเหยียบเส้นปะโดยที่เราไม่เปิดไฟเลี้ยวเนี่ยพวงมาลัยมันจะมีการขืนกลับมานะมันจะสู้มือมันจะสู้มือนะครับลูกค้านะแล้วก็มันจะมี cruise control มาให้นะครับผมสำหรับคันนี้เนาะแต่จะเป็นก้านอยู่ฝั่งขวามือนี่เผื่อใครหาไม่เจออยู่ตรงนี้นะชี้ตามนิ้วเลยและขอย้ำอีกทีว่าไมล์เพียง 90,000 โล 90,000 โลกับรถปี 2019 เท่าไหร่รถ 6 ปีตอนนี้เราทำคลิปมาก็จะ 7 ปีแล้วนะใช้น้อยลูกค้าใช้น้อยมากลูกค้าเพราะว่าอะไรคำปกติรถมือ2อ่ะเราจะ weight อยู่ที่ประมาณปีหนึ่งอ่ะ 25,000 ถึง 30,000 โลสำหรับรถบ้านนะครับลูกค้าแต่อันนี้เฉลี่ยปีแล้วหมื่นกว่าๆเท่านั้นเองนะแล้วคุณลองคิดดูดิว่า warranty แบตจากศูนย์10 ปีไม่จำกัดระยะทางนะครับผมแต่นี่ใช้มาแค่หมื่นกว่าโลต่อปีใช้น้อยใช้ไม่คุ้มผมพูดเลยว่านะแต่เจ้าของเก่าบอกแล้วยุ่งอะไรกับกูผมก็วิจารณ์เนาะบักหำ ก็แค่แบบเปรียบเทียบให้ดูเลยจำนี้ก่อนจำนี้ก่อน มาต่อลูกค้านะ อันนี้จะเป็นจอเดิมจากศูนย์โตโยต้าเลยเห็นไหมเป็นจอเดิม touch screen ได้ครับลูกค้านะ และก็มีช่องเสียบให้ก็คือไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ USB รวมถึงตัวเขาเรียกอะไรวะ อันนี้ Android เก่าอ่ะไม่ใช่ Type C เนี่ยไอ้ต่ำกว่า Type C อ่ะไอ้นั่นแหละไอ้ตัว Android ก่อนเป็น Type C อ่ะผมเรียกไม่ถูกว่าคืออะไรนะนั่นแหละมันมีรองรับให้เรียบร้อยนะเพื่อเสียบตรงเสียบสายต่อเข้าโทรศัพท์ฟังเพลงใช้งานได้หมดนะและจอเป็นแบบ touch screen นะครับผมนะมี Navigator ให้เรียบร้อยครับผมนะแล้วเห็นไหมเร็วอยู่นะเร็วอยู่นะนะมาต่อในส่วนของแอร์นะครับผมแอร์เป็นทั้งหมด4สล็อตเนาะเย็นเจี๊ยบแล้วก็เป็นแอร์ดิจิตอลแยกโซนซ้ายขวาไม่ต้องแยกองศากันไม่ต้องแย่งลมกันนะบางคนหนาวบางคนร้อนมันก็ไม่เท่ากันเนาะและคันนี้โคตรเฟี้ยวตรงไหนรู้ไหมมีตัวกรองฝุ่นนาโนให้ด้วยครับผมนะนี่เห็นไหมมีตัวกรองฝุ่นใช้งานยังไงเหรอมันจะปล่อยประจุขั้วบวกขั้วลบภายในรถครับลูกค้านะเวลาเราเดินทางไกลเนี่ยฝุ่นมันจะไม่ฟุ้งฝุ่นมันจะตกลงพื้นทำให้เราหายใจสะดวกหายใจได้เต็มปอดมากขึ้นใครที่เป็นภูมิแพ้ แนะนำผมแนะนำเลยคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับเนื่องจากคือคุณจะได้หายใจได้สะดวกไม่ใช่นั่งรถไปเดี๋ยวจามั่งเดี๋ยวคันนะใช่ไหม นะมาต่อลูกค้ามีอะไรให้ใช้อีกไหนดูซิข้างล่างนี่ก็จะเป็นที่วางเศษลงเศษเหรียญเนาะมีสล็อตให้1สล็อตเผื่อใครจะไปติดตั้งไอตัวในส่วนของ option เพิ่มเช่นไอตัวเครื่องเสียงตัวซับวูฟเฟอร์อะไรก็ตามแต่เนาะแล้วก็มีที่วางแก้วน้ำให้2ใบแยกตำแหน่งกันนะครับลูกค้าก็คือในส่วนของด้านหน้าตรงนี้เนาะและด้านหลังก็จะเป็นวางตรงนี้นะครับผมแยกส่วนกันไม่ต้องหยิบแก้วผิดเนาะก็ดีอยู่นะครับผมนะและตรงในส่วนของคอนโซลกลางเนี่ยแม่งจะเหมือนแผงควบคุมในยานเลยเห็นไหมเหมือนขับยาน Star Trek อะนะแล้วก็เป็น black gloss นะให้ความหรูหราแล้วก็เกียร์เป็นคอสั้นหัวเกียร์เป็นสี silver เนาะสวยๆแล้วก็มีกล้องหลังให้นะครับผมสำหรับรถคันนี้เนาะตัวท็อปไม่ให้มาได้ไงล่ะอายเขาตายเลยนะครับนี่นะมีกะระยะให้ด้วยนะแล้วก็มีเบรกมือไฟฟ้าอยู่ตรงนี้ลงไปถึงเบรกโฮครับลูกค้าและก็มีโหมด traction control ก็คือโหมดกันลื่นนั่นเองนะครับและโหมดประหยัดพลังงานโคตรๆนะก็คือ EV โหมดก็คือการใช้พลังงานไฟฟ้าเต็มระบบนั่นเองก็คือใช้แทนน้ำมันอะวางกันเถอะเนาะโอเคเปิดขึ้นมาด้านในเก็บของได้เยอะอยู่นะลึกอยู่ลึกอยู่แล้วก็มี power outlet ให้1รูนะครับผมนะส่วนตรงนี้ก็จะเป็นหนัง soft touch นิ่มๆหนังน้ำตาลนะครับผมนะฝั่งขวานี่ก็จะเป็น soft touch เหมือนกันนะแล้วทั้ง soft ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนี่หว่าเดินทางไกลนี่สบายเลยนะครับมาต่อในส่วนของคอนโซลด้านหน้านะครับผมแผงแดชบอร์ดเนี่ยจะเป็นแอร์แบ็กนะครับผมนะเป็นหนังสีน้ำตาลนะกดลงนิ่มๆเลยตัดลงมาก็เป็นพลาสติกเขาเรียกทำลายสี silver แล้วก็ตัดด้วย black gloss แล้วก็เป็นเก๊เก็บของแบบ built-in เห็นไหมเรียบเนียนเลยนะแต่ต้องกดปุ่มเอาแล้วมันจะค่อยๆลงแบบเซลลูไลท์นะเอาไว้เก็บพวกคู่มือประกันถุงยาง เฮ้ยไม่ใช่ไม่รู้ นะไปเรื่อยนะโอเคมาต่อในส่วนของเบาะกันบ้างครับเบาะซ้ายขวาคู่หน้าเนี่ยจะเป็นเบาะหนังนะทรงแม่งคล้ายๆ gaming นะแล้วเย็บตะเข็บมา 2-3 ชั้นเนี่ยบอกเลยว่าถกแข็งแรงทนทานแน่นอนแล้วตรงกลางก็มีรู dot ระบายความร้อนมาให้นะทำให้เวลาเราจอดตากแดดหรือว่านั่งไกลๆแล้วเหงื่อมันซึมเนี่ยมันก็มีรู dot ระบายให้เบาะมันไม่อับไม่ชื้นนะและทรงแม่งโคตรเฟี้ยวเลยนะสวยเท่เลยและคันนี้จะให้ความสปอร์ตก็คือคุมโทนภายในรถเสร็จไม่ใช่เป็นสีออกทำดำนะสีออกทึบๆสวยสวยนะเห็นไหมดีไซน์เขาเห็นไหมมีลายเหมือนแบบเขาเรียกอะไรวะเป็นปีกนะเป็นใบไม้เหรอเรียกไม่ถูกเหมือนกันนะส่วนข้างหน้านี่ก็เป็นกระจก auto ไฟทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวาเลยนะครับผมนะสวยงามเนาะใช้งานได้ทุกจุดครับผมและกระจกก็เป็นตัดแสง auto ให้เรียบร้อยนะมีอะไรอีกไหนดูซิข้างหน้าน่าจะหมดแล้วแหละเธอนะอีกอย่างหนึ่งที่ผมลืมบอกไปครับลูกค้าในฝั่งนี้มันจะเป็นเบาะหนังปกติแต่ฝั่งนี้มันจะมีไอตัวดุลหลังมาให้ด้วยดุลหลังคืออะไรคือเวลาเรานั่งอ่ะสรีระบางทีแบบหลังเรามันเป็นหลุมเป็นบ่อใช่ไหมมันคือจังหวะหลังคนเรามันไม่เท่ากันมันจะมีตัวปรับดันหลังให้ปรับได้ control ได้คือทำให้เราเวลาเรานั่งอ่ะมันกระชับตัวมากขึ้นนะนี่ขอเสริมอีกนิดนึงเนาะและก็ตัวในกระจกด้านข้างที่ผมลืมพูดไปก็คือมีตัวเซ็นเซอร์ให้ในกรณีที่รถมาด้านข้างมันจะมีไฟเตือนส้มๆอ่ะเตือนมุมอับมีมาให้เรียบร้อยครบเครื่องนะครับผมเราไปนั่งเบาะหลังหน่อยสิมันนั่งสบายหรือเปล่าวะไอตัวนี้ CHR มาโอ้ยโอ้ยเส้นยืดเอ้ยกรมแรงงานนั่งเข้าแล้วแหละ อ่ะสำหรับด้านหลังคันนี้นะครับลูกค้านะผมสูง1.73 เมตรหนัก71นะครับผมนะก็ legroom จะเหลือประมาณกำปั้นกว่าๆเกือบ2เนาะส่วน head ก็เหลือประมาณ2กำปั้นโดยประมาณนะแล้วก็กระจกตอนหลังเนี่ยถามว่ามีให้เรียกว่ามีอ่ะคือเพราะว่าคันนี้ หนักๆเลยนะมันจะเน้นไปทางสปอร์ตค่ะลูกค้าเอาพูดตรงๆเลยความสปอร์ตก็มันจะแลกมันด้วยกับอะไรพวกนี้แหละนะถามว่ามันนั่งทางไกลมันเมารถไหมแต่สำหรับคนที่ขอพูดตรงๆก็คือเขาเรียกว่าไงอะถ้ามันเมาง่ายมันก็เมาอะเพราะว่าหนึ่งเลยมันแอบอึดอัดใช่ไอ้ตัวนี้มันสูงมันดูเล็กอะลูกค้านะแต่ถ้าถามว่านั่งระยะใกล้ได้ไหมไปลาดลงลาดลีอ่างทองอะไรอย่างเงี้ยระยะใกล้ๆกรุงเทพพอได้อยู่แต่ถ้าจากกรุงเทพไปเบตงไปเชียงใหม่ไงก็อ้วกผมพูดตรงๆนะครับผมนะไม่ได้อวยเยอะเนาะส่วนในส่วนของ detail ตรงแผงประตูเนี่ยเขาดีไซน์มาเห็นไหมแม่งทำลายพลาสติกนะครับลูกค้าทำลายคล้ายๆเพชรคล้ายๆเกล็ดอะเห็นไหมฟังเสียงเลยนะสวยแล้วก็มีที่วางแก้วน้ำให้ใหญ่มากนะไม่ว่าจะเป็นฝั่งซ้ายฝั่งขวาในที่วางแก้วน้ำใหญ่มากลึกด้วยนะครับผมสำหรับด้านหลังเบาะใหม่มากครับผมนะแทบจะไม่ต่างจากข้างหน้าเลยเนาะแล้วก็มีที่ติดตั้งเบาะเด็กมาให้ครับผมตัว ISOFIX นั่นเองจะได้ไม่อ้างได้ว่าเฮ้ยแม่งเฮ้ยฉันไม่มีที่ตั้งเบาะเด็กรถปีใหม่มีทุกคันอย่าไปเถียงจ่าเขาเชื่อผมนะ โอเคมาดูค่าตัวอีกทีครับคันนี้เนาะ CHR ปี 19 579 ตัวท็อปสุดเลยนะสุดตารางเลยตัวไฮบริดนะครับผมนะตัว High นั่นเองนะค่าตัวเป็นแค่ 579,000 บาท เดือนละ 9,000 ตลอดสัญญา ใครไหวจัดได้พี่ประหยัดน้ำมัน แต่รถสภาพดีปีใหม่ไม่น้อยและที่สำคัญเจ้าของเก่าประวัติโคตรดีใสๆเลยนะยังมีชีวิตอยู่ด้วยตรวจสอบได้นะครับผมหรือจะเอาเป็นตัวนี้ลูกค้าปี 18 ไมล์ 70,000 นะครับผมเป็นตัว Entry นะได้สีขาวสี standard นะครับลูกค้าคันนี้เป็นตัวน้ำมันล้วนไม่ต้องแบบไปกังวลใจว่าเฮ้ยไฮบริดฉันต้องเปลี่ยนแบตแล้วนะเอาน้ำมันล้วนไปเลยตัดจบเลยนะคันนี้ได้เป็นเครื่อง 1,800 ได้อะไรบ้างในคันนี้ล่ะนี่ลูกค้าไฟ daytime หลอดโปรเจคเตอร์เซ็นเซอร์หน้ามาครบตัดหมอกมีมาให้นะอันนี้แม็กเดิมๆลายเก่าแม็ก standard ของเขานะแม็กจากโตโยต้าส่วนยางนี่ก็เบิกใหม่4เส้นไฟเลี้ยวที่มุมหูกระจกมาให้เรียบร้อยกันสาดมีครบด้านหลังล่ะมาดูกันไม่ต่างกันเลยด้านหลังต่างแค่ลวดลายของสีอันนั้นจะเป็นเขียวมิ้นท์หลังคาดำอันนี้จะเป็นขาวล้วนนะครับผมนะเปิดขึ้นมาก็จุของได้เยอะเหมือนกันเนาะนี่เห็นไหมพับเบาะได้60 40น็อตไม่เคยขยับนะจะเป็นฝั่งซ้ายเห็นไหมแล้วก็ฝั่งขวายังไงเดิมบางนางบวชลูกเอ้ยคันนี้ผ่อนเดือนละ 8,000 เท่านั้นครับลูกค้ากับค่าตัว 479 ขอลองขับหน่อยได้ไหมตัวน้ำมันล้วนอ่ะอยากลอง โอเคมาขึ้นมาข้างบนแล้วสังเกตได้ไหมว่า interior ภายในผมขอไม่อธิบายซ้ำแล้วกันนะเพราะว่าอะไรเหมือนกันเป๊ะเหมือนกันอย่างกะแกะนะต่างแค่เลขไมล์ต่างแค่เรื่องปีต่างแค่รุ่นแค่นั้นเองนะครับผมนะแล้วก็อะไรเล็กๆน้อยๆเช่นเบาะเนี่ยเบาะคันนี้จะเป็นเบาะผ้าแต่อันนั้นจะได้เป็นเบาะหนังนะครับผมต่างกันแค่นี้เลยนะครับผมนะแต่ขอลอง feeling การขับหน่อยว่าเครื่องเบนซินมันจะปูดปานหรือเปล่าเนาะ
อันนี้ไม่มีกรองอากาศ
ใช่ตัวนี้ไม่มีกรองนาโนลองกดนะ เฮ้ยล็อกมาไวอยู่นะอ๋อพอคันนี้ได้เป็นเครื่อง 1,800 กับลูกค้านะเอา SUV อะนะถ้ากำลังเครื่องมันเบามันก็จะขับไม่สนุกใช่ไหมมันจะเล็กไปได้ทางครอบครัวได้ยังไงล่ะคันนี้ก็ได้อยู่นะครับผมสิ่งที่ผมชอบในพวกรถ CHR คืออะไรรู้ไหมเวลาเลี้ยวสังเกตมันจะมีกระจกหูช้างซึ่งมันเป็นปัญหาของรถหลายๆคันที่เวลาเราเลี้ยวมันจะเป็นมุมอับแต่อันนี้มันโป่งอะลูกค้ามันเห็นเวลาเราเข้าโค้งเนี่ยเราเห็นวิสัยทัศน์ได้มากขึ้นมั่นใจได้มากขึ้นเวลาเราเข้าโค้งเนาะลูกค้า โอเคอันนี้ดังมากเลย เดี๋ยวแป๊บนึง โอเคนะดังมากเลยนะครับผมอันนี้ลูกค้าเราก็มาเดินดูรถนะกับเซลล์น้องยิ้มนะครับผม น้องยิ้มหวานน้องยิ้มหวานนะยิ้มทั้งวันนะครับผมนะพอมองด้านหลังก็จะเป็นคนขี้งอนไปเลย อันนี้ก็เป็นพี่ต้นกับพี่เบี้ยวพี่สวัสดีครับ พี่คุยกับผมก่อนพี่ เอ้าพี่เขาไม่คุยกับผมอ่ะ <laughs> ตอบครับคุณเราทำงานต่อ เดี๋ยวผมก็เอาไปด้วยหรอกพี่นั่งกันสองคนเหงาอยู่ แล้วเราเงียบขนาดนั้นเลยเหรอ เบนซินเนาะเครื่อง1,800เบนซินเนาะแต่ถ้าเป็นดีเซลมันก็น่าจะได้ยินเสียงเครื่องแล้วใช่ไหมอู้แล้วถ้าเมื่อกี้ขับไฮบริดมาล่ะน่าจะไปด้วยกันแล้วแหละ เฮ้ยเขาปีนอะไรอ่ะเขาปีนอะไรอ่ะแช่แด ยิ้มยิ้มยิ้มแหมน่ากลัวจังอ่ะ ไม่แจ้งความก็บุญแล้วมันทำกูตกใจต่อลูกค้านะคราวนี้ย้ำอีกทีนึงนะครับว่าไมล์แค่ 70,000 โลเท่านั้นเองนะแล้วกล้องมองลงมองหลังทุกอย่างเหมือนกันอย่างกระแกะอย่างที่ผมแจ้งไปเนาะเอาเป็นว่าใครชอบแบบไหนอยากได้แบบไหนก็เอาแบบนั้นแล้วกันนะไปดูหน้ารถกันอีกทีนึงเดี๋ยวเปรียบเทียบให้ดูนะครับครับลูกค้าเอาเป็นว่าผมจะย้ำราคากันอีกทีนึงแล้วกันนะครับผมกับคันแรกเลยแล้วกัน Toyota C-HR ปี 19นะครับลูกค้าไมล์ 90,000 ตอนออกป้ายแดงอยู่ล้านหนึ่งแต่ครับผมวันนี้เพียงแค่ 579,000 บาทผ่อนเดือนละ 9,000 ตลอดสัญญาคุณจะได้ตัวไฮบริดท็อปสุดตารางไปครอบครองเลยนะและที่สำคัญ warranty แบตยังเหลือด้วยหรือจะเอาเป็นตัวคันนี้ลูกค้าเก่าลงมาปีหนึ่งปี 18 ไมล์ 70,000 โลนะกับค่าตัวเพียงแค่ 479,000 บาทครับผมนะจะได้เป็นตัว Entry ครับผมผ่อนเดือนละ 8,000 ตลอดสัญญาเหมือนกันนะทั้งสองคันนี้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือจมน้ำรวมไปถึงประวัติอาชญากรรมใดๆทั้งสิ้นผมกล้าพูดเลยนะผมการันตีให้นะครับผมนะแต่ถ้าใครอยากดูคันจริงอยากจะลอง test ได้อยากจะดูช่วงลงช่วงล่างอยากจะสัมผัสรถคันจริงๆก่อนเข้ามาได้นะครับผมที่ดรีมคาร์เพราะว่ารถที่ดีอ่ะคือรถที่ดีแต่ถ้าอยากดูข้อเพิ่มเติมหลักใต้คลิปนี้ได้เลยครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ